วยป่ะมึง ไม่มีลิปอะ
นายก
ก็สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อยู่กับ Chaaimpabo นะคะ
เออมึงถ่ายไม่ไม่บอกทางกู
ก็ ตรงเรื่อยๆค่ะ ตรงเรื่อยๆ ก็คือ
เออ
ไม่ทำ challenge ลดน้ำหนักแล้วหรอ เออ พากันไปกินดีกว่าเนาะ วันนี้ก็จะพาไปกิน
มึงซูชิว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพไง
อ๋อซูชิเป็นอาหารเพื่อสุขภาพไม่แต่ว่าร้านเนี้ยคือเป็นร้านเด็ดมาก
เออ
ไปกินแบบหลายรอบมากแล้ว คือมันอร่อยแหละ
อืม
ต้องพาเพื่อนไปกินให้ได้จริง
คน คนเดียว
ๆ ตื่นเต้นไหมคะ ไม่ โอเคไม่ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับราชันนะคะ
ครับ
ก็ราชันก็อยู่แถวเนี้ยแหละค่ะ โอเค
เป็นเงียบเลย
ตอนนี้นะคะเราก็
โอ้เราต้องไปไอ้นี้อย่างนี้เหรอ
มารับราชันแล้วนะคะ แล้วก็กำลังอยู่กับถนนแห่งมรสุม
เราโอ๊ยออกทางนี้ก็ได้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
บ่อวินนะคะ ดูถนนดิคะฉันคิดว่ามาไต่เขาหรือเปล่าหรืออะไรคิดว่า
Head southwest.
นี่
ใช่เหรอ
ใช่กูว่าใช่
เราจะได้กินไหมเนี่ยมาหลงทางหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ลงตอนนี้โอ้ยอีกยาวไกล
นัดไว้ทุ่มหนึ่งสิบแปดสามสิบเอ็ดละ แต่จากนี่ไปสิบเก้านาที
อืม
อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวจะถึงแล้วไม่ไหวละท้องร้องโอกอากไปหมดละ
อ๋อคือทางเนี้ยมันเป็นพัทยา
ถ้ามากับอีแบงจะต้องเป๊ะนะ
ใช่
เผื่อเวลาด้วย
อีแป้งจะสาบใช่ไหม
ใช่
แป้งไม่อีมันอีแป้งสามเนี่ย
ถึงร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ร้านแบบลึกลับมาก
ไหนวะ
เหมือนไม่เคยมามาหลายรอบแล้ว
อ๋อนั่นไงนั่นไง อ๋อมันอยู่กับหอแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่หอบอกว่าเป็นโรงแรมอีอะ
อ๋อเลยไอ้เหี้ยจะมาโรงแรมอะไร
โรงแรม ขนาดวันอาทิตย์คนยังเยอะอะรถแน่นเลยอะ
ดีนะที่โทรมาจองแล้วนะ
งงมากแต่เมื่อวานอะคิวแน่นมาก อุ้ย เฮ้ยได้นั่งตรงนี้ด้วยที่บอกเขาไว้อะ เฮ้ยน่ารัก ขอบคุณค่ะ
ผม
เอามันปูสามค่ะ
ได้ค่ะรหัสออเดอร์สองทุ่มครึ่งนะคะ
ค่ะ ได้บินมาแล้วสามคนนะ รวมแบตมันก็จะประมาณนี้
อ่าใช่ ใครจ่ายดูหน้าคนจ่ายไอ้สัส
คนจ่ายค่ะ คนจ่าย <laughs> เดี๋ยวรอดูหน้าตาอาหารกันนะไหนดูซิไหนดูแอปหน่อยซิ เขาจะให้สั่งผ่านแอปแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำเราก็ต้องแบบบริการตัวเอง ตั้งใจมากินอะไรคะ
เสร็จ พวกลาเท่านั้น
เออฟัวกรา
อย่างอื่นแดกไม่เป็น
มาแล้วนะคะ เซตซาชิมิเซตใหญ่ของเรานะคะก็ในนี้จะมีอะไรบ้าง
อันเนี้ย
หอยปีกนกพุงปลา หอยอะไรนะ
หอยโอตาเตะ
ปกติเค
โอตาเตะ <laughs> อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ ลืมชื่ออ่ะ แต่อันเนี้ยเออก็แซลมอนแล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้ไข่ตุ๋น อันนี้ไข่ตุ๋นแล้วก็อะไรต่อ
มิโซะ
มิโซะขอไข่ตุ๋นหน่อยค่ะ เฮ้ย คือมันดีอันนี้เรามีไข่ปลาแซลมอนให้ด้วยนะ
ข้างหลังมาเราต่อแล้ว
โอเค ข้างหลังมาต่อ ใคร ใครสั่งซาบะ
มีครบ
ฉันนี่แหละ
ใครโอ้แซลมอนซอสเกาหลีใครสั่ง
อันนี้อะไรอ่ะ
กู
กินเยอะจังอ่ะ อันนี้ขิงดองใคร
กูก็ชอบกิน
มาแล้ว อันนั้นน่ากินมากอ่ะ ของก้างคุณอ่ะ
ใช่เป็นคือเรือสั่งสั่งมาเยอะอยู่
เยอะ เยอะไม่ไหว เยอะไม่ไหว ยังมีได้อีก อันนั้นของฉันละฉัน
ว่านี่
มันคือเมนูอะไรกุ้ง กุ้งโบตันแล้วก็แซลมอนเป็นหน้าข้าวอ่ะ
อุ้ยวากิวมาแล้ววากิวมาแล้ววะ
ไหนวากิวแล้วก็อันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเมนูเด็ดอ่ะที่มาแล้วแบบต้องกินทุกรอบอ่ะมันอร่อยมากอ่ะ
นี่คุณพูดกับกล้องอยู่เหรอ
ใช่กูพูดกับกล้องอยู่ เฮ้ยดูนี่น่ารักมาก
ถ้าคุณต้องลองสักอันเว้ยเราแบบ
มันเป็นเนื้อวากิวที่แบบข้าวแบบนิดเดียวอ่ะทุกคน
เอ็มรีบถ่ายเอ็มอีเหี้ยกูจะกินแล้วนะ
อร่อยมาก อืม
เดิมนะ
อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะอุ้ยเยอะ แซลมอนดองน่ากินมาก เป็นไงอร่อยปะ
อร่อย รอข้าวมันปูอบกูก่อน
อืม ยังมีข้าวมันปูอีก
วันนี้แม่เค็มมาก
วันนี้ไม่เค็มมากวันนั้นมันเค็มเนาะที่เรามากินกัน อันนี้เป็นแซลมอน แล่บางใช่ไหม
ครับ
อะไรอันนั้นอันนั้นอะไร
เปล่าแต่เขากล้องอยู่
อันนั้นอะไรอ่ะ
เอาเปล่า
อุ้ย
นอกเดี๋ยวผม
หม้อหม้อเดียวมาก่อนนะหม้อเดียวมาก่อนไอ้ที่เขาเตรียมให้เหรอ
ดูชาบูดิ เฮ้ยทำไมมึงสั่งไปสามหม้อเลยอ่ะ
หม้อเดียว อ๋อมันเป็นสามชุดใช่ไหมครับ โอเคครับ
ไอลาหาเรื่องแล้วไง กินหมดไหมดูดิ
หมด
เยอะมากอ่ะเออ เยอะไม่ไหวอ้าวคุณกูอยากลองชิมอันนู้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่อันเนี้ย
อันนี้เหรอไม่ให้
มันคืออะไรอ่ะ
เราคือจะเตะกับครัวกามแต่ครัวกาได้เหรอ
น่ากินมากเดี๋ยวขอลองชิมกันสามหม้อ
ดูเชี่ยเชี่ยมึงมึงเคลียร์ ไม่มันเป็นเซตอะกูไม่รู้ว่าขอบคุณ
โอ
ขอบคุ้ณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วย
มึงเอาอันนี้ไปตั้งไว้ตรงเก้าอี้ได้ไหม
อีเหี้ยสั่งเหี้ยอะไรกันนั่นเนี่ยพวกมึง
ไม่ใช่กูดิมันต้องเป็นมึงดิอ้วน ทุกคนคือแบบไม่มีที่จะนั่งแล้ววะดูดิ
เอาเอาเอาอะไรตั้งตรงนี้ชาบูปะ
เออเอาชาบู
นะคุณ
สั่งคนมาเพิ่มอีกแล้ว
นี่กูกิน มันมันเยอะอะไรเนี่ยมึงอีสารแหน่สั่งมาทีเดียวหมดเลย
โอ้ อันนี้คือน่ากินมาก
อันนี้จะ
ถ่าย insert ก่อนถ่าย insert
ไอ้นี่แล้วนะมันปูใจนี่แล้วนะมันปู
บอกเขาก็เก็บก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมา
เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อันนี้คือฟัวกรากับโอตาเตะแล้วจะลองชิมว่าจะอร่อยไหม
ไม่ว่าเราโปรกาโปรตัดก็เก็บ
โบตัน อืม
คือไอ้นี่มันน้อยไงโปรกรามันน้อยมันเลยแดกได้
อร่อยอันนี้อร่อยมาก น่ากินมากเลยทุกคน
อะไร อะไร
My gosh อะไรอร่อย
สาหร่าย
สาหร่าย
มีสาหร่ายเปล่าไหม
สาหร่ายเปล่า มึงจะบ้าหรือเปล่า เมื่อกี้แบบหอยอร่อยมากแต่ลืมอัดกูงงมาก
อร่อย อร่อยจนไฟลุกเหรอ
มันอ้วน อร่อยนะ
เหมือนเป๊ปซี่สำหรับกูอะ
เหมือนตรงไหนเนี่ย สลัดปูนิ่มนะคะ ไม่มีสาหร่ายก็มีผัก ไม่ต้องกินผักค่ะเน้นเน้นเนื้อ
อร่อยจริงว่ะ
สลัดปูนิ่มอร่อย
หรอไม่กินกูไม่กินของทอด
ลองชิมดู อ๋อเหรอ healthy ขึ้นมาเลย
เลย
ถ้ามันมีอะโวคาโดด้วย
แต่กูเลิกกินแล้วกูเลิกกินยำสาหร่าย
ไม่ ปูนิ่มอร่อย อร่อยปะชาบูที่แบบว่าน้ำซุปแบบเขาเรียกว่าอะไรอะซดได้อะ
โอ้โหแผนกกูสองคนละ
เออน้ำซุปน้ำซุปแบบซดได้อะว่ามันหอมอะมันหอมแบบหอมต้นหอมหอมแบบอะไรไม่รู้ซอสอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เวอร์นะอร่อย
หน้าปกที่หน่อยที่สั่ง
อันนี้เหรอ
ไม่ไม่ที่สั่งไม่ไม่ที่สั่ง
ดูมันคือมันปูเว้ยมันปูแบบแล้วข้างในมันก็จะมีแบบมันปูแล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะไข่กุ้งเหรอ
อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อยสุด
อร่อยมาก
บอกเลยข้าวมันปูอันนี้อร่อยสุด
อือหืออร่อยอ่ะนี่
อันนะเก็บเลยไหม
ไหนเก็บเลยอันนั้นเก็บเลยนี่มันปูนะ
เขามีแค่แบบโปรตันที่เป็นซาชิมิไหมอ่ะ
มี
ไม่เห็นเลยวะ
ดูในสมุดดิ
สมุดหาสับสูญไปแล้ว
สมุดนี้สมุดนี้
นี่หรอ
อร่อยอันนี้ยังไม่ได้ต้มเลย
เออไปหมดแล้ว
ต้องขอ
มันไม่มี
ร้อนอันนี้หัวกุ้งนะดูว่า
หวานใช่ไหมอืม
ลอง แสงออกปากเลยเมื่อกี้
หัวแบบหวานมากหวานแบบไม่คาวเลยตัดจะคาวอยู่
ใช่ ซูชิวากิวโลเนาะโอ้
แต่โลเขาทำดีมากเลยเขาทำให้ชิ้นใหญ่อะ
อร่อย
ใช่
อืมโอตาเตะกับฟัวกานะคะข้างบนมันจะเป็นฟัวกาเล็กๆอ่ะถ้าคนไม่ชอบกินฟัวกาก็จะกินอันนี้ได้เพราะว่ามันจะไม่กินแรงมากขนาดนั้นเนาะ <laughs> อะไรอะทำไมมากขนาดนั้นเอาลองนะคะโอ้
แดกเข้าไปน่ะ
ฟัวกาหล่น
ทำไมมุมนี้หน้ามันอ้วนกันเลยวะ
มาแล้วไฟจะมาแล้วไฟมาแล้วเอียงไฟมาแล้ว
ไอ้เนี่ยอร่อย
กับเมื่อกี้เต็มโต๊ะเลยอ่ะหมดเฉยเลย
อืม เยอะมากนะมึง
ใช่เมื่อกี้หมดเร็วมาก
มันเยอะมากแบบทั้งโต๊ะอ่ะ
คือกูเห็นไปตั้งนานแล้วว่าแบบสี่สิบเก้ารายการเลยเหรอวะ
อุ้ยใครสั่งอ่ะ
กูแหละ
ไหนขอถ่ายรูปหน่อยดูดิดูดิดูดิ
กินสาหร่าย
น่ากินมากอ่ะโอ้โห
กูรู้สึกว่าเขาแบบเฮดมากเลยผักเหลือไว้ไม่ไปหรอกมั้ง
มันแตกในปากอ่ะ
น้ำ
อืมน้ำมันแตกในปาก
ทำอะไร
ไม่ไหวแล้วเฮ้ยไม่ไหวจริง
เยี่ยว่ะ
ไอ้เหี้ยอุ๊ยสั่งอะไรมา
นี่กูอยากกินสาหร่ายอ่ะ
ไม่อยากกินโปตัน
อืม
กล้องกูเป็นฝ้ามากอะตอนเนี้ยคือมันเต็มโต๊ะมากเว้ยเมื่อกี้แต่มันหมดได้ไงไม่รู้
อะไรบ้าง
ยังไม่ได้ต้มชาบูอันนี้เลยอะ
ของใบสั่งเหรอ
เอ้ยอันนี้นี่หอยหอย
ขอใบสั่ง
หอยเชลล์หอยเชลล์อร่อยปะ
อืม อร่อย
เอออร่อย
ชีสเขาอร่อยมาก
เออ บอกแล้วว่าหอยเชลล์อร่อยมาก
คือเมื่อกี้กูแค่ชิมเฉยๆอ่ะกูยังอร่อยเลย
เออก็เลยสั่งมาเอง
<laughs>
แกงแซลมอนอร่อยปะ
คือ คือเรามาร้านญี่ปุ่นใช่ไหมแต่แบบรสชาติอ่ะ
มันตัดเลี่ยน
มันจะเหมือนแบบ พอกินปุ๊บอ่ะ เราจะเหมือนใส่ชุดยูกะตะ อยู่ใน อยู่ในบุพเพสันนิวาส
มึงบ้าหรือเปล่า
คือมันโคกันได้แบบอาหารไทยเหมือนอาหารไทยโคกับญี่ปุ่นได้แบบ
ลงตัว
ใส่ชุดยูกะตะ อยู่ในท่าน้ำบุพเพสันนิวาส
เดี๋ยวอะไรของมึงวะแต่มันคือไม่ใช่มันคือปลาอะไรนะ
มันเป็นปลาลิ้นหมาปลาตาตาแบบตาเป็นๆอ่ะ
กูเอาชื่อที่เขาเขียนไว้
ปลาเอ็นกาวะ
เอ็นกาวะเอ็นกาวะนะคะ
เขียนแต่
ปลาลิ้นหมาพูดซะ อร่อยเนาะ
ใช่มันมันมันใช่ไหม
อืม มันกินท้องอ่ะ อร่อย ถ้าเกลียด มาอีลาชิมเร็วๆอร่อยปะ
มันแปลก
มันมันมันไหม อร่อยปะล่ะเอออร่อยน่ากินมากโรยด้วยแบบ
อันนี้คือสารแกบีทำไมก่อน
อ้าวเขามีมาให้บีบก็ต้องบีบค่ะ ชิมค่ะ สุขาอนามัยที่มีนะย่างเกลือนะคะ อร่อยไหม
ก็ปิดก่อน
กินกันจนร้านปิดไปเลยค่ะถึงวาระสุดท้ายนะคะมีไอติม โอ้ยน่ากลัว มีไอติมผีเสื้อแล้วก็ไมโลนะคะเพื่อนเลือกเป็นเอ่อไมโลค่ะ อันนี้ก็เลือกเป็นไมโลนะคะ อร่อยไหมคะ
ๆไอติมคนใต้ไอติมมาโร
อะไรนะ
ไอติมคนใต้
ไอติมอะไร
ไอติมมาโร
มันใต้ยังไงวะ หมดเต้าเดิมจ่ายตังค์อีกแล้ว
ค่ะสองเก้า
อืมเสียฮะรู้สึกไงบ้าง
กูอยากแบบให้รถมาขับเอง
จ่ายด้านนี้เลยค่ะลดเพิ่มอีกห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เหลือสองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
สอง
เหลือเท่าเหลือเท่าไหร่
อยากจะให้รถขับไปเองจากฟังคุณนะคะ นี่
autopilot ไง
มันเป็นมันซูมออกไม่ได้อะนี่นะคะ ก็กลับกันแล้วนะ อิ่มแบบระดับแบบ ระดับแบบดูกางเกงอุ้ยน่าเกลียดมากอะ ตอนแรกรถแบบเต็มไปหมดไปหมดเลยอะตรงเนี้ยคือตอนนี้หายหมดแล้วอะก็คือคน
รถหายไปเพราะอะไรโจรขโมย
อะไร ก็
ขโมยเอา
วอล์ก กินเที่ยวของเราก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ดูพุงนะคะ กินเที่ยวปะ ถือว่ากินเที่ยวไหม ไม่นะ เพราะว่ามากินอย่างเดียว <laughs> งง สิบให้กี่คะแนน
ให้เก้าไม่ใช่แปดดีกว่า
ให้เก้าให้แปด
เพราะว่ากูว่าซาชิมิมันน้อยไปหน่อย
แล้ว คือซาชิมิอ่ะคือมันต้องแบบสั่งแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันต้องสั่งแบบเป็นเซตใหญ่เท่านั้นอ่ะ
ใช่มันถึงจะมี
เออเพราะว่าถ้าเป็นซาชิมิแบบ basic มันจะเป็นอะไรอะ แซลมอนอะไรเงี้ยเนาะทูน่าแซลมอนกับทูน่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบกุ้งโบตันที่อยากแดกก็คือไม่มีต้องสั่งแบบเซตใหญ่แล้วคือแดกไปหมดไง
ซ้ำ มึงแดกได้สองตัวแล้วแหละเหี้ยก็ตายละ
แต่อร่อยมากเลยเนาะ
หัวมันอร่อย
หัวมันอร่อยจริง
เนี่ยเป็นหัว
ไม่ไหวแล้วเมาเมาแซลมอน